สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์ เมื่อคืนนี้หลวงตาบุญชื่นพักจำวัดที่ วัดมหาประชา ในเทศบาลตำบลบ้านเดื่อนะครับ อยู่ วัดอยู่บนถนนเส้น โพนพิสัยบ้านเดื่อ มุ่งหน้าเข้า อำเภอ เมือง หนองคายนะครับบนเส้นทางนี้รู้สึกว่าจะเป็นเส้น2212ป่ะ เส้นหลัก หลังจากทำบุญตักบาตรเช้าเมื่อเช้านี้แล้วก็ชาวบ้านญาติโยม ในละแวกใกล้เคียง ที่บ้านพวก ตำบลบ้านเดื่อนะครับ ทำบุญกันเสร็จแล้วหลวงตาบุญชื่นก็ได้ออกจาริกธุดงค์ มุ่งหน้าเข้า จากตำบลบ้านเดื่อนะครับเข้าไป ใน อำเภอเมือง หนองคายนะครับ ตำบลบ้านเดื่อนี้ก็เป็นตำบลแรกที่เข้ามาของอำเภอเมืองหนองคายนะครับ ก็เรามาดูกันว่าหลวงตาบุญชื่นจะใช้เวลาเดิน กี่วันนะครับในอำเภอเมืองนี้นะครับ หลังจากที่ เมื่อจังหวัดที่แล้วที่จังหวัดบึงกาฬนะครับหลวงตาใช้เวลาเดิน ในอำเภอเมืองอำเภอเดียวนี้4วัน 3วันเข้า4วัน เฉพาะในอำเภอเมืองนะมันเป็นอำเภอเลียบยาวของอำเภอเมืองบึงกาฬเนี่ยเลียบยาวเลียบแม่น้ำโขงมาแล้วก็เข้ามาที่ในจังหวัดหนองคาย จึงตลอดเส้นทางก็ มีประชาชนรอรับ รอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นแน่นขนาดเช่นเคยครับวันนี้จะมากเป็นปกติครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองนะ ตามเส้นทางตลอดเส้นทาง วันนี้มันเป็นวันหยุดประชาชนก็มา รอเข้าแถวกันตลอดเส้นทางเลย มากันเป็นครอบครัว บางท่านที่อยู่ใน อำเภอ ในเขตที่หลวงตาบุญชื่นไม่ได้ผ่านนะครับในจังหวัดหนองคายเนี่ยก็ขับรถกันมาเพราะวันนี้มันเป็นวันหยุด วันอาทิตย์วันครอบครัวก็พาลูกพาครอบครัวมาพ่อแม่ลูกมากันเป็นครอบครัวมาไหว้ หลวงตาบุญชื่นกัน ดูครับมี ทุกกลุ่มก็จะมี ในกลุ่มในแถวก็จะมีเด็ก เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับ ที่สถาบันครอบครัวนำลูกๆมา ฝึก ใฝ่ธรรมะดูครับอุ้ม ลูกเล็ก เป็นเรื่องที่ดีมากครับ ส่งเสริมพุทธศาสนาหลวงตาบุญชื่นท่านทำให้เป็นตัวอย่างครับ ให้ประชาชนมาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ครับ ผู้ป่วยหรือ ผู้ชราท่านก็จะเมตตานะนำนมนำ อะไรมาถวายเนี่ยท่านก็จะถ้าเป็นนมเนี่ยท่านก็จะให้คืนเป็นทานเลยครับหลังจากที่ท่านรับการถวายแล้วนะครับจะให้ นำกลับไปทาน หรือถ้าไปพบเจอตลอดเส้นทางถ้ามี คนชราหรือว่าหญิงมีครรภ์เด็กอะไรเนี่ยท่านก็จะเอา จาก รถที่มูลนิธิบรรทุกมาเนี่ยที่มีนมมีเครื่องบำรุงเนี่ยท่านก็จะมอบให้เลยครับ ท่านจะเมตตามากนะท่านเจอเด็ก ท่านจะ นำนมให้อย่างถ้าเด็กเอานมมาถวายเนี่ยท่านจะรับเคาะแล้วก็ จะให้เด็กไปเลย เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนี่ฮะ อย่างนมนี่ท่านก็ ของที่นำมาถวายเนี่ยท่านจะพิจารณาก่อนนะจะดูก่อนถ้าเป็นของรับไม่ได้ท่านก็จะไม่รับเลยนะ เป็นนมนี่ ของเด็กนี่ก็จะให้เลยนะอันนี้ของเด็กเอาไปกินเลยท่านจะชี้ให้เด็กเอาไปกินเองเลยเป็นทาน ท่านรับแล้วนะครับได้บุญแล้วครับคนที่นำมาถวายก็ได้บุญแล้ว ท่านเดินด้วยความเมตตานะท่านจะยิ้มแย้มตลอดหน้าท่านจะ ยิ้มแย้ม ดูครับท่านเคาะเนี่ย หนึ่งคนก็ สองป๊อก มีน้ำก็หนึ่งป๊อก ถ้าไม่มีน้ำก็ มีน้ำด้วยก็ป๊อกศีรษะป๊อกถ้าไม่มีน้ำก็หนึ่งป๊อกวันหนึ่งเท่าไหร่ครับดูการเคาะอย่างเงี้ย ใช้ข้อมือสะบัดเนี่ยยกข้อมืออย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ หลวงตาบุญชื่นผู้มีความเพียรนะทำไม่ได้นะครับ เราเคาะอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยยันบ่าย 3 โมงเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ถ้าเป็นเราเนี่ยคงเคาะไม่ไหว เนี่ยฮะต้องฝึกข้อมือด้วยความชำนาญท่าน เดินตลอดทุกวันเลยนะครับพักเพียงจำวัดเท่านั้นตอนเย็น อย่างเมื่อครั้งที่แล้วไปสายตะวันออก78 วัน 1,950 กิโล เดินเคาะแบบเนี้ย ท่านจะสอน การถวายพระ ถ้า ไม่ยกไม่ไหวก็ให้มือแตะไว้ท่านก็จะเคาะถ้ายกไหวก็จะเคาะบนมือแล้วก็เคาะศีรษะ จิตใจท่าน ประเสริฐมากนะครับท่าน มีใจเมตตามาก หลังจากเดินออกมาจากวัดมหาประชา เมื่อเวลา 10 โมงฝ่าท่านก็ จะต้องถึงเวลาพัก ทานยานะครับ ฉันยาตามที่แพทย์สั่ง ประมาณ10 โมงฝ่า 11 โมงเนี่ยท่านต้องฉันยาประจำ แต่ท่านแข็งแรงนะ เมื่อวันก่อนนี้ก็ โรงพยาบาลโพนพิสัยก็แพทย์พยาบาลก็ทำการตรวจวัดความดันวัด ตรวจร่างกายให้ท่านท่านก็ปกติครับก็เพียงต้องทานยาให้ตรงเวลาเท่านั้น นี่ครับตอนนี้ท่านแวะพักนะครับ ที่วัดพุทธไสยญาตินะครับ ยังอยู่ในเขตตำบล บ้านเดื่อนะครับ ท่าน ต้องพัก พวก ผู้ติดตามก็จะเข้าห้องน้ำแวะพัก บางคนบางท่านก็จะทานอาหารไปด้วยแต่หลวงตาท่านฉันเช้ามื้อเดียวนะครับฉันเมื่อตอน บิณฑบาตเสร็จแล้วทำบุญก็คือมื้อนั้นมื้อเดียวนะครับ1 วันของท่านนะครับ หลังจากนั้นก็จะทานดื่มน้ำ ดื่ม ฉันยาที่ตามแพทย์สั่ง ท่านจะทานพวกเกลือแร่น้ำเกลือแร่เลยเพราะว่าท่านเสียเหงื่อมากเลยท่านอายุ72แล้วนะครับ มนุษย์เหล่านี้ถ้าอายุ72นี้แข็งแรงอย่างหลวงตานี้ก็สุดยอดแล้วฮะ หลวงตาท่านดูครับเดินอายุ72คนที่เดินตามด้วยเนี่ยต้องวิ่งเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วที่ เส้นสายตะวันออกหลวงตาท่านเดินขึ้นเนินเนี่ยเดิน ชมเท้าท่านปิวอย่างกับปิวลมขึ้นเลยฮะ คนที่เดินตามนี่ต้องวิ่ง ตาม วิ่งไม่ทันเดินไม่ทันท่านนะนี่ครับ หลวงตาท่านกราบ พระ เจ้าอาวาส วัดพุทธไสยญาติซึ่งมีพรรษาที่แก่ฝ่าท่านจะหลวงตาท่านจะนอบน้อมนะครับ และสนทนาธรรมกัน หลวงตาท่านสนทนาธรรมกับพระ ไม่ว่าพระที่อาวุโสพรรษาเยอะฝ่าหรือว่าอ่อนฝ่าท่านจะยกมือพนมตลอดนะ ซึ่งก็เป็นแบบอย่างที่ดี และในการเดินเนี่ย มูลนิธิอาสาต่างๆเวลาคุยกับหลวงตาเนี่ยส่วนมากเราก็จะเห็นพนมมือ เลียนแบบหลวงตาก็จะเป็นการปฏิบัติที่ดี ที่หลวงตาทำให้คนเห็นนะครับ หลังจากนั้นก็ ออกจาริกธุดงค์ต่อนะครับ ก็ตลอดเส้นทางวันนี้คนเยอะมาก ตลอดเส้นทางคนเป็นแถวเป็นแนวอ่ะ อันนี้มีคนนำของมาถวายหลวงตาท่านจะถามก่อนว่าเป็นอะไร สรุปว่าเป็น ผ้าขนหนู หลวงตาท่านพิจารณาแล้วก็ ท่านก็บอกทีมงานว่ารับไว้ได้รับไว้ได้รับไว้เดี๋ยวท่านก็คงไปบริจาคให้ ผู้ นอนติดเตียงหรือว่า คนชราเงี้ย เด็กท่านก็บริจาคต่อ ทำทานให้ เมื่อเดินมาอีกสัก พักเมื่อตอนเที่ยงนะครับ หลวงตาท่านก็จำ แวะพักนะครับแวะพักอีกครั้งหนึ่งที่ วัด สนทนาธรรมารามนะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในเขตตำบลบ้านเดื่อนะครับ แวะพักท่านจะแวะชั่วครู่นะครับแล้วก็เดินต่อ มีพระจากวัดออกมาต้อนรับแล้วก็เย็นๆเราจะมาแจ้งให้ทราบนะครับจะจำวัดที่ไหนนะครับ ติดตามกันไว้นะครับช่องสม A2M ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ